ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดรพงศ์ธรธาราชัย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย pps Group คุ้มค่าคู่ควรแก่การไว้วางใจ ช่วงช่างคุย
ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการช่างมันนะครับ ทางวิทยุสทร FM หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวนะครับ ผมพงษ์ธรธาราชัยนะครับ วันนี้น้องมะเหมี่ยวไม่สบายนะครับ ก็ติดภารกิจ วันนี้ผมมาอยู่กับคุณ แต่ผมมีคนอื่นมาแทนนะครับ คืออยู่กับคุณมาดดีตั้งพาณิชย์ครับ อยู่กับเรามาดดีครับ ทักทายหน่อยได้ไหมครับ
อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะก็วันนี้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการแทนคุณน้องมะเหมี่ยวนะคะก็เอ่อฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะคะเป็นครั้งแรกที่มาร่วมรายการช่างมันกับคุณหนึ่งในวันนี้
ครับ ครับผม ซึ่งคุณมาดดีนะครับ เป็นผู้บริหารบริษัทสถาปนิกชั้นนำนะครับ ชื่อว่า Design Develop นะครับ ซึ่งเป็นของคุณมติตั้งพาณิชย์ จริงๆแล้วถ้าเกิดใครมีมีวัยสักนิดนึงนะครับ จะทันเลือกตั้งเมื่อครั้งที่เป็นสมัยท่านพรรคความหวังความหวังใหม่ใช่ไหมครับ สมัยนั้นเนี่ย ถ้าไทยใครจำแคมเปญอันนี้ได้นะครับ ทำไม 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 อะไรอย่างนี้นะครับ อันนั้นแหละครับ เป็นของคุณพ่อของคุณมัดดีนะครับซึ่งปัจจุบันก็ท่านก็คุณมัดดีนี่ก็เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ ทางสาขาผังเมือง เมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมครับ
จุฬาด้วยค่ะตอนนี้อ่าตอนนี้ที่เป็นคณะออกแบบชุมชนเมืองนะคะที่เอ่อสาขาวิชาการออกแบบชุมชนเมืองของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
อ๋อสอนที่จุฬาด้วยเหรอครับ นะครับ ครับผมก็เดือนนี้ทั้งเดือนนะครับ เรายังอยู่ในธีมของการสร้างบ้านครับ การสร้างเรือนหอเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านๆนะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราได้แขกรับเชิญคือคุณต๋องชวนชื่นนะครับ มาเป็นแขกรับเชิญของเรา แล้วก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านไปแล้วนะครับ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยสัปดาห์นี้ก็พอสร้างบ้านเสร็จปุ๊บอยู่กันไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็จะต้องเกิดความร้าวครับ บ้านร้าว
เอ๊ะบบ้านหรืออะไรคะที่ร้าวคะพี่หนึ่ง
บ้านร้าวครับบ้านร้าวอย่างอื่นก็อาจจะร้าวด้วย
อ๋อบ้านร้าวนะคะ
แต่ว่าบ้านก็ร้าวครับดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับที่เป็นบ้านร้าวนะครับ หรือว่าอาคารโครงสร้างต่างๆที่ร้าวนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาหาเราได้ที่ทาง สี่แปดสาม แปดหนึ่งศูนย์หก นะครับ หรือว่าโทรศัพท์มาที่ ศูนย์สอง หนึ่งสองหก หกหนึ่งศูนย์หก นะครับ ซึ่งเบรกที่สองเนี่ยจะมีอาจารย์เอนก ศิริพนิชยกรนะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานสาขาวิศวกรรมโยธาของวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ จะมาพูดคุยกับเรานะครับ แล้วก็ส่วนเบรกสามอาจารย์ธเนศนะครับ อยู่กับเราเป็นประจำนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถโทรเข้ามาคุยกับเราได้นะครับ วันนี้เราพูดเรื่องบ้านร้าวนะครับ หรือว่าจะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาก็ได้นะครับ ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันนี้ในเรื่องของคุณมาดดีครับพูดได้นะครับมีไมค์ตรงนั้นไม่ต้องเงียบครับอย่ากลัวนะครับมีไมค์ตรงนั้นพูดได้นะครับ
กลัวพี่หนึ่งนิดหน่อยค่ะ
ครับก็ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับเสื้อ วิศวกรที่ดีเราแจกไปแล้วหกสิบตัวนะครับแล้วก็ สัปดาห์หน้านะครับมีทางแฟนเพจครับถามมาว่า จะแจก iPad เมื่อไหร่คะนะครับก็ตอบว่าสัปดาห์หน้าครับสิบห้ากุมภาพันธ์เราจะประกาศอย่างแน่นอนนะครับเราจะทำการถ่ายวิดีโอแล้วก็ให้มีพยานมาร่วมกันจับที่นี่นะครับโดยรอน้องมะเหมี่ยวสักนิดนึงมาจับพร้อมกันในสัปดาห์ที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ
แต่ว่า
ส่วนสัปครับ
สัปดาห์นี้ก็ รีบร่วมสนุกกันเข้ามานะคะเพราะว่ายังมีโอกาสลุ้นกันอยู่ถูกไหมคะ
สัปดาห์นี้เรามีแจกเสื้อลายใหม่แล้วด้วยนะครับเป็นเสื้อรายการช่างมันสีดำนะครับก็ไปดูได้ในแฟนเพจของเราจะเห็นที่ที่น้องมะเหมี่ยวใส่ตอนที่ไปงานของช่องสามที่ไปงานอะไรนะครับวันเด็กไม่ใช่มีวันเดียวอันนั้นนะครับก็
อ่า
เสื้อสีดำนะครับแจกอีกหกสิบตัวเมื่อแจกครบหกสิบตัวก็จะแจก ก็จะจับฉลาก iPad เหมือนกันนะครับตอนนี้ไอ้ iPad ที่เราจะจับในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็น iPad สองอยู่นะครับ iPad สอง สามสิบสอง กิกะไบต์แต่ว่า iPad ต่อไปเนี่ยเครื่องต่อไปจะเป็น iPad สามแล้ว iPad mini สามคือผมก็อยากได้เองเหมือนกันเครื่องนี้ นะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดใครอยากเห็นลายเสื้อนะคะว่าเป็นน่ารักขนาดไหนนะคะลองเข้าไปดูได้ที่ไหนคะพี่หนึ่ง
ไปดูที่แฟนเพจช่างมันนะครับ Facebook นะครับเซิร์ชภาษาไทยนะครับคำว่า ช่างมันมีสอเสือกรันนะครับซึ่งสถานการณ์ไลค์ของเราจากสัปดาห์ที่แล้วจนถึงสัปดาห์นี้นะครับ ไม่มีจำนวนไลค์เพิ่มขึ้นเลยแม้แต่ไลค์เดียว <laughs> นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูกันสักนิดนะคะในในแฟนเพจช่างมันนี่ช่างแล้วก็มันมีสอเสือกรันด้วยใช่ไหมคะใน Facebook ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คุณมัดดีช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้เลยค่ะนี่ค่ะยอด
ครับผม
โหยอดเพิ่มทันทีเลยค่ะคุณหนึ่ง
สุดยอดจริงนะครับ ก็ สัปดาห์นี้ครับอย่าลืมบอกคำถามครับเดี๋ยวก่อนก่อนจะลืมนะครับ สี่แปดสาม แปดหนึ่งศูนย์หก สัปดาห์นี้เราถามว่า ท่านเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องอะไรร้าวบ้าง
อะไรร้าวนี่บ้านร้าวก็ได้นะคะถ้าเกิดมีประสบการณ์ตรงที่ว่าเอ๊ะ
นะครับ
ตรงนั้นตรงนี้ร้าวอะไรยังไงก็ได้หรือว่าจะเตียงร้าวได้ไหมคะ
บ้านร้าวเตียงร้าว
รักร้าว
ดักร้าวนะครับ
อะไรร้าวๆนี่เราอยากทราบนะคะแล้วก็คำถามหรือคำตอบไหนเนี่ยที่ถูกใจทางทีมงานก็รับไปเลย
ห้ารางวัลเป็นเสื้อช่างมันคือจริงๆแล้วก็อยากจะบอกทีมงานว่าตอนนี้นะครับท่านที่เคยได้รับรางวัลวิศวกรเสื้อวิศวกรที่ดีไปแล้วเนี่ยก็แจกเสื้อสีดำให้ด้วยเป็นเสื้อช่างมันให้ด้วยได้นะครับ
อ่าห้ารางวัล
ก็
ขอขอทวน เอส เอ็ม เอส อีกทีได้ไหมคะเผื่อใครที่จดไม่ทันเมื่อสักครู่นี้
เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่แปดสาม แปดหนึ่งศูนย์หก ครับ
แล้วก็ โทรเข้ามาได้ไหมคะอันนี้
โทรเข้ามาฝากคำถามไว้ได้ครับเรื่องเกี่ยวกับบ้านร้าวเนี่ยแหละครับ ศูนย์สอง หนึ่งสองหก หกหนึ่ง ศูนย์หก ครับ
ค่ะ มาว่ากันต่อเลย ทีนี้หลายๆคนคงจะมีประสบการณ์ที่ว่าบ้านร้าวนะคะเจอที่เมื่อกี้คุณหนึ่งบอกว่าอยู่ไปสักพักแล้วเนี่ยบ้านอาจจะร้าว
ครับ
แต่ว่าเคยได้ยินมาค่ะคุณหนึ่ง บางคนเนี่ยยังไม่ทันย้ายเข้าไปในบ้านเลย กำลังจะซื้อบ้าน
อืม
แล้วก็ไปตรวจหรือว่าจะซื้อคอนโดอ่ะอันนี้ก็มีอสังหาริมทรัพย์โครงการใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะแยะนะคะ
ครับ
ก็ไปไปดูแล้วก็ตกอกตกใจพบว่า มีรอยร้าวเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ๊ะทำไมบ้านใหม่ๆเลยที่มันมีรอยร้าว มันก็มีอยู่หลายแบบด้วยกันใช่ไหมคะ เรื่องของรอยร้าวเนี่ย
ที่จริงแล้วบ้านใหม่ๆมันก็ไม่น่าจะเกิดรอยร้าวอะไรได้เลยนะครับ
ค่ะ
รอยร้าวมันมีอยู่สอง มันมีรอยร้าวอยู่ถ้าแยกเป็นประเภทตาม ความที่เป็นอันตรายมันก็มีน่าจะมีอยู่สองอย่างนะก็คือเป็นรอยร้าวที่เป็นรอยร้าวที่เกิดจากโครงสร้างกับเป็นรอยร้าวที่ไม่เกิดจากโครงสร้างเช่นเป็นรอยร้าวที่เกิดจากสีนี่แหละ ก็เป็นไปได้
ค่ะ หรือว่าจากการฉาบก็มีนะ เพราะฉะนั้นในในเรื่องของอ่าบ้านใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าเป็นรอยร้าวไม่ใช่เห็นทุกอันแล้วจะต้องตกอกตกใจ หรือว่าจะต้องแตกตื่นย้ายออกจากบ้าน
อืม
หรือว่าบ้านหลังนี้หรืออาคารหลังนี้เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็ก็คงจะไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายรายการเราจะมีท่านผู้เชี่ยวชาญ ที่จะมามาอธิบายให้เราฟังถึงความกระจ่างนะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากให้ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่เนี่ย ถ้ามีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรเนี่ย ก็อย่าลืมโทรเข้ามาฝากคำถามเอาไว้นะคะ เราจะได้หายคาใจกัน เพราะว่าก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะน่าสบายใจนักเนาะ เห็นอะไรที่ ร้าวๆอยู่ หรือว่าไม่สวยงามไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ที่จริงแล้วเบรกที่สามครับอาจารย์ธเนศวิรศิริเนี่ยท่านได้เคยเขียนหนังสือที่เป็นของวิศวกรรมสถานนะครับเรื่องเกี่ยวกับวิธีการดูรอยร้าวด้วยตัวเองแบบง่ายๆเป็นรูปการ์ตูนเลยนะครับที่จริงแล้วท่านก็เอาของมาหนังสือนี่แหละไอ้วิศวกรหนังสือวิธีการดูรอยร้าวเนี่ยครับมาไว้ที่เราแล้วล่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะแจกยังไงจริงๆแล้วถ้าเกิดมีคนอยากจะได้เอาไปดูก็ยินดีนะครับอันนี้ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาขอหนังสือได้เลยนะครับหนังสือวิธีการดูรอยร้าวนะครับ แล้วก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับเมื่อวันจันทร์ผมได้ไปที่เชียงรายมาด้วยนะครับ ซึ่งที่เชียงรายเนี่ยถ้าเกิดว่าใครพอที่จะจำได้นะครับเมื่อเดือน พฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวซึ่งเป็นแผ่นดินไหว หกจุดสาม ริกเตอร์แล้วก็เกิดที่ค่อนข้างอยู่ในความมีค่อนข้างตื้นนะครับแล้วก็อยู่ใกล้กับชุมชนซึ่งหลังจากเหตุนั้นเนี่ยก็เกิด after shock อีกหลายครั้งแล้วก็ เกิดความเสียหายกับโรงเรียนแล้วก็บ้านเรือนนะครับแล้วก็รวมทั้งถนนด้วยนะถ้าดูถ้าจำได้นะครับ จากวันนั้นถึงจนวันนี้เนี่ยทาง มีโรงเรียนหลายโรงเรียนที่ เด็กๆนะครับก็ต้องใช้เรียกว่าอะไรนะครับเป็นเรียนอยู่ในเต็นท์กันอยู่นะครับ
ก็น่าสงสารมากนะคะ
แล้วก็
เพราะว่าต้องเกิดความเสียหายเป็นเป็นขนาดใหญ่นะ เป็นวงกว้างด้วยในครั้งนั้นที่อำเภอนะคะ
ครับก็บางบางแห่งเนี่ยเท่าที่ไปดูโรงเรียนบางแห่งเนี่ยไม่ได้เสียหายจากการที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งแรกด้วยนะครับเพราะมันเกิด after shock ตามมาอีกหลายครั้ง นะครับซึ่งเมื่อวันจันทร์เนี่ยท่านสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ ท่านได้ทรงเสด็จไป วางศิลาฤกษ์นะครับโรงเรียนพระราชทาน หลังหลังที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับที่อำเภอพานพิทยาคมนะครับแล้วก็โรงเรียนโรงเรียนหลังอื่นก็มีโรงเรียนแม่ลาวพิทยาคมโรงเรียนทานทองพิทยาแล้วก็โรงเรียนโปร่งแพร่พิทยา ซึ่ง โรงเรียนทั้งสี่หลังเนี่ยปัจจุบันได้ทำการ ตอกเสาเข็มไปแล้วนะครับแล้วก็ มีการออกแบบคือแต่เดิมเนี่ยออกแบบไว้ไว้เหมือนกับเหมือนกับเก่าแต่ว่า ทางวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้ให้ความเห็นว่าน่าจะออกแบบให้มันทนแรงแผ่นดินไหวได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น โรงเรียนทั้งสี่หลังเนี่ยก็ถูกออกแบบโดยอาจารย์อเนกนี่แหละทางด้านโครงสร้างนะครับซึ่งจะเป็นแขกรับเชิญในเบรกที่สองของเราเนี่ยนะครับอาจารย์อเนกท่านก็จะมาหมายถึงว่าอาจารย์อเนกท่านก็ได้ออกแบบ มีหลักแนวคิดว่ายังไงเดี๋ยวเราจะถามท่านอีกทีแต่ว่าที่ ผมอยากจะพูดถึงก็คือว่าวันนั้นที่ท่านทรง มาเสด็จเยี่ยมชมบูธของวิศวกรรมสถานนะครับ เราก็มีที่เป็นโมเดลแล้วก็มีบอร์ดติดเอาไว้นะครับ แล้วก็ เมื่อเมื่อท่านเมื่อพระพระองค์ท่านเนี่ยทรง เสด็จแล้วท่านก็ดู นิทรรศการแล้วก็ดูทั้งตัวโมเดลท่านก็บอกว่า น่าจะเก็บโมเดลพวกนี้เอาไว้แสดงนะครับแล้วก็เอาไว้ให้เด็กๆได้ดูเพราะว่าท่านก็พูดว่าสมัยก่อนท่านก็เรียนนะวิชาไดนามิกหรือวิชาพลศาสตร์เนี่ย แล้วก็ ไม่ค่อยเข้าใจก็ใช้วิธีจำจำเอานะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเก็บไว้ให้เด็ก ดูเผื่อว่าใครอยากจะเป็นวิศวกรบ้างนะครับเสร็จแล้วท่านก็ทรง เว้นวรรคไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ ตรัสอีกต่อเลยนะครับว่า ฉันเองก็อยากจะเป็นวิศวกรแต่ก็ไม่ได้เป็นนะครับอันนี้เราก็มี ไฟล์เสียงของ พระองค์ท่านนะครับมาเปิดให้ฟังกันด้วยนะครับก็พร้อมไหมครับ
ก็เรียนเด็กเรียนเรียนแต่ว่าไม่เคยเห็นว่า
นะครับ
ก็เรียกว่าฟังแล้วค่ะ
จริงๆตอนตอนท้ายๆเนี่ยคือที่ท่านพูดว่าฉันก็อยากเป็นแต่ก็ไม่ได้เป็นจริงๆแล้วฟังแล้วก็รู้สึกในฐานะที่ผมไปเรียนเป็นวิศวะมาแล้วก็รู้สึกว่า มันช่างเป็นอาชีพที่ไม่น่าเป็นซะเลย <laughs> จริงๆนะครับ
ทำไมคุณหนึ่งคิดอย่างนั้นล่ะคะ
ก็แต่พอจริงๆพอพระองค์ท่านพูดแบบนี้จริงๆแล้วผมเชื่อว่าชาววิศวกรหลายๆท่านเนี่ยได้ยินก็คง มีกำลังใจในการทำงานเหมือนกันนะครับเพราะจริงๆแล้ววิศวกรเนี่ยเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพปิดทองหลังพระนะครับมองไม่เห็นทำงานแล้วก็ไม่มีใครเห็นค่าตอบแทนก็ถือว่าน้อยด้วยซ้ำถ้าพูดต่อจากเรื่องนี้ไปเรื่องนี้ไปเนี่ยวัน เมื่อตอนต้นสัปดาห์แนวนี้เรามีสัมมนาของสภาวิศวกรด้วยนะครับแล้วก็ทางอาจารย์ณรงค์อยู่อยู่ถนอมที่เป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็เคยเป็นอธิการบดีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยนะครับเป็นอาจารย์ผมนี่แหละผมก็ถามท่านท่านก็บอกว่า สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์เนี่ยเคย ไม่เซ็นใบ recommend ให้กับเด็กวิศวะด้วยนะเพราะว่า มันมีเด็กวิศวะที่เรียนจบวิศวะไปแล้วเนี่ยแล้วก็ มาจะให้ท่านเซ็นใบ recommend เพื่อที่จะไปต่อ เอ็ม บี เอ นะครับ
อืม
อาจารย์ณรงค์ก็บอกว่า ผมเซ็นให้ไม่ได้เพราะผมเป็นคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ ผมเซ็นให้ไม่ได้ผมจะผมอุตส่าห์สอนเด็กให้มาเป็นวิศวะแล้วเด็กก็จะย้ายไปเรียนวิชาบริหารกันหมดอย่างนี้นะครับผมก็เซ็นให้ไม่ได้แล้วท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วในส่วนของใบอนุญาตได้พูดไปเรื่องใบอนุญาตวิศวกรเลยนะครับคือจริงๆแค่จบวิศวกรเนี่ยแล้วไปได้ใบอนุญาตเลยเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น นะเพราะว่า มีอย่างจริงเอ่ออย่างเช่นผมเป็นต้นจริงๆเผลอๆ คนที่เป็นได้ใบอนุญาตมาเพราะเพียงแค่จบไอ้ใบวิศวกรได้จบวิศวกรรมศาสตร์มาแล้วไปได้ใบอนุญาตได้เลยเนี่ยแต่ไม่เคยประกอบวิชาชีพเลยนะครับแล้วยังได้เนี่ยมันทำให้มีมีคนที่มีจำนวนใบประกอบวิชาชีพเนี่ยมากเกินจริงในความเป็นจริงเนี่ยมีวิศวกรที่อยู่ในหน้างานเนี่ยน้อยกว่านั้น
แต่ในความเป็นจริงแล้วจริงๆว่ายังถือว่าขาดแคลนอยู่นะคะวิชาชีพนี้สำหรับคนที่มีความรู้จริงๆที่จะ นำไปช่วยเหลือหรือประกอบวิชาชีพได้จริงๆคือถามว่ามีเยอะเกินไปไหมดิฉันคิดว่าอาจอาจจะยังไม่เยอะเกินแต่ว่าในในในวิธีการที่จะสอบหรือได้มาซึ่งใบอนุญาตแล้วก็จะ qualify ตรงนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญจริงทางวิชาชีพนี้เป็นวิชาที่ เหนื่อยนะคะใช่ไหมคะคุณหนึ่งที่เมื่อกี้คุณหนึ่งบอกว่าไม่อยากเป็นซะแล้วเนี่ย
เอ๊ะจริงที่จริงอะผมเชื่อ
เหนื่อยแต่ปิดทองหลังพระ
ผมเชื่อว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้นี่ทาง
อย่างที่ว่า
ผมคิดว่าทางวิศวกรที่อยู่หน้างานน่าจะขาดแคลนด้วยซ้ำเพราะดูจากเหตุที่เกิดคือช่วงสัปดาห์เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อ่านข่าวแต่พี่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุในหน่วยงานสม่ำเสมอเลยครับซึ่งผมก็เชื่อว่าสาเหตุหนึ่งเนี่ยมันเกิดจากการที่วิศวกรขาดนี่แหละ นะครับเพราะว่า ก็คงจะย้ายไปทำวิชาชีพอื่นกันหมด นะครับเพราะถ้าเกิดเราหวังผลตอบแทนเป็นหลักเนี่ยเราก็คงไม่ทำกันแล้วล่ะครับวิศวกร
ทั้งสถาปนิกทั้งวิศวกรนะคะแต่เป็นอาชีพที่คนที่อยู่ในสาขาอาชีพนี้ต้องมีความมีใจรักจริงๆนะคะแล้วก็
นะครับ เนี่ยต้องไปถามอาจารย์ศิปกรณ์ขาวสะอาดว่าจริงๆแล้วทำยังไงถึงจะรวยก็ยังดีกว่าเลยมั้งนะครับ แล้วก็
เปลี่ยนสีเสื้อ
อ้าวไม่ใช่ครับ
ใส่หินสีอะไรเงี้ยอ๋อไม่ใช่นะคะ
เรามีเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกสองเราจะกลับเข้ามาถามเรื่องของโรงเรียนกับอาจารย์อเนกกันนะครับแล้วก็ ก่อนจะไปเนี่ยมีอีกข่าวหนึ่งที่เป็น ข่าวเมื่อคืนเองเป็นไฟไหม้มัดดี
สดๆอ่าเมื่อคืนนี้
ดูหน่อยไหมครับ
หลายคนหลับไปแล้วนะคะเพราะเกิดเหตุตอนช่วงดึกอยู่พอสมควรนะคะเป็นข่าวไฟไหม้อาคารสำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะหรือว่าที่รู้จักกันในนาม เอส ซี บี Park บริเวณชั้นสิบนะคะก็ก็เป็นข่าวไฟไหม้ที่ค่อนข้างฮือฮาพอสมควรเพราะว่าเกิดเหตุกำลังเกิดเหตุกับธนาคารซึ่งก็ก็กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะพอมีไฟไหม้ก็เลยโอ้โห โหมกระพืออะไรกันไปใหญ่ แต่จริงๆก็
ไม่เขาเขาเกิดจินตนาการ
ออกเกิดจินตนาการเนาะคิดไปว่าเอ๊ะเกี่ยวกับนู่นกับนั่นกับนี่หรือเปล่าเราไม่พูดถึงดีกว่า
อืม แต่มันก็ไม่มันก็ไม่แน่หรือเปล่าไม่รู้ครับแต่จริงๆประเด็นที่เราควรจะดูตรงนี้คือเรื่องไฟไหม้เนี่ยมันจะมีที่เราพูดประจำเลยนะมันจะมีเรื่องอะไรนะไฟ compartment
อ่า
ซึ่งตอนนี้ที่เรามาพูดถึงเรื่องไฟไหม้นะเพราะอยากจะให้ช่วยไปดูลองไปดูในบล็อกช่างมันนะครับตอนนี้เราแชร์อยู่ในหน้าแฟนเพจช่างมันนี่แหละว่าเรื่องไฟ compartment เนี่ยเป็นยังไงโดยคุณสุเมธเขียนเอาไว้นะครับ
ค่ะ
ก็ไปดูกันว่าเรื่องของการลามไฟเนี่ยเป็นยังไงจริงๆแล้วเคสเนี้ยอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ไปดูในเคสของ
ค่ะ
เอส ซี บี นะครับก็คือว่า ให้ดูว่ารถกระเช้าเนี่ยของไทยเนี่ยของกรุงเทพมหานครนะครับที่
มีข้อจำกัดอยู่เนาะสูง
แต่แต่อันนี้ก็สูงมากนะครับต้องให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิบชั้นขึ้นถึงนะอันนี้อยู่ชั้นสิบเลยนะครับ
ค่ะพอดีปริมปริม
ขึ้นถึงขึ้นถึงแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นขึ้นสูงกว่านี้ก็คงรถกระเช้าขึ้นไม่ถึงนะครับแล้วอีกเรื่องนึงก็คืออันเนี้ยพอเป็นธนาคารปุ๊บนะครับพอเกิดไฟไหม้ปุ๊บ
กำลังปริมปริม ค่ะ
ประตู safety ทำงาน
ล็อกไม่ให้คนเข้าไปนะคือเป็นเป็นเป็นระบบความปลอดภัยที่ได้ถูกตั้งเอาไว้ว่าคนภายนอกก็เข้าไปไม่ได้คนข้างในก็ออกไปไม่ได้เป็นการทำงานป้องกันแบบอัตโนมัตินะคะ
ครับอันนี้ก็น่าจะป้องกันความปลอดภัยซึ่งอันนี้ไม่แน่เพราะเนื่องจากเราไม่ได้ดูรายละเอียดจริงๆแล้วเรื่องของประตูอัตโนมัติจริงๆแล้วเรื่องของไฟ compartment มันก็มีประตูไฟที่เป็นอัตโนมัติเหมือนกัน
ค่ะ
อาจจะปิดกั้นไฟอัตโนมัติอันก็เป็นไปได้แต่อันนี้ไม่รู้ประตูอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกเราไม่ได้ดูนะครับ
ค่ะแต่พูดถึงดูจากข่าวนี้แล้วก็ต้องเรียกว่าจะว่าโชคดีก็ได้เพราะว่าถามถามว่าดูจากภาพเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะคะไฟลุกไหม้ โหมกระหน่ำเลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยด้วยการออกแบบนะคะด้วยด้วยหลักวิชาทางวิศวกรรมเนี่ย
อ่ะ อืม
มันช่วยให้ไฟเนี่ยสามารถไม่ลามไปที่ชั้นอื่นนะคะคือถ้าไม่ได้มีการออกแบบหรือวางระบบไว้เนี่ยนะคะ จะเป็นอันตรายหรือสร้างความเสียหายได้มากกว่านี้มากเพราะฉะนั้นก็จะถือว่าคือเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจก็จริงแต่ว่าด้วยด้วยการออกแบบเนี่ยได้ได้ทำไว้เนี่ยได้เตรียมเอาไว้ทำให้สามารถควบคุมเพลิงได้นะคะก็
ครับผม
คุณหนึ่งอาจจะลองเล่าสักนิดว่าเช่นวิธีการควบคุมเพลิงเนี่ยนะคะเป็นเป็นยังไงบ้าง
คุณคุณหนึ่งจะบอกว่ามันเลยเวลาแล้วครับ
เอามันเลยเวลาแล้ว
ครับก็อย่าลืมนะครับก่อนจะปิดเบรกนี้ไปเราก็มีคำถามนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่แปดสามแปดหนึ่งศูนย์หก ครับถามว่าท่านเคยมีประสบการณ์อะไรร้าวบ้างนะครับก็ส่งมาได้ครับพบกันเบรกหน้าครับ
ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบใน changmuns โดยดรพงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย pps Group คุ้มค่าคู่ควรแก่การไว้วางใจ